ร้านกาแฟร้านกาแฟอะไรเนี่ยร้านกาแฟปะแดงร้านกาแฟปาแดงแล้วฝนตกแรงมากเลยนะสวัสดีแม่ค้าเหรอครับอ๋อแม่เป็นเจ้าของร้านเหรออ๋อเอาชามีชาไทยไหมจ๊ะมีมาจากไหนเนี่ยเมื่อกินกาแฟครับโห่ครับ มาไถาย,กยแก้วหนึ่งจ้ะแก้วาาปาาบ้าแก้วอย่างเงี้ยแก้ยี่ห้าบาทนะครับได้เนี่ยมาดูป้าแดงจะทำให้นะครับทุกคนเร้านนั้นเนีกี่โมงครับ6มครึลงมาแล้วเย็นินแล้วปัจจบอนชาโนมีชาเขียวไหมจ๊ะ อาชาเขียวด้วยหวานหวานปกติเอาแบบนี้นะอันนี้ยี่สิบห้าบาทหวานปกติใช่ทุกอย่างจ้ะปลาแดงขายแก้ว25บาทอยู่อ้าเริ่มเริ่มใส่ก่อนให้น่ารับแบบขมๆเหมอนเเป็นป้าแดงเป็นคนใต้เหรอคะใช่ใช้แต่ภูมิลำเนาไม่อยู่ที่นี่ไม่ได้อยุ่เขาเป็นคนใต้คนคนที่ไหนครับปลาแดงคน บอกว่าคนจังหวัดสงขลาสงขลาฮารอยแต่ว่าพูดถึงตอนตอนตอนเนี้เราอยู่จังหวัดปทูมตอนเราอ่ะคนเกิดที่นี่แเรามาได้แฟนที่นี่เหรอครับไม่ที่นู่นแหละที่บ้านเลยแล้วทําไมมาขายของที่กรุงเทพอะครับก็ลูกมาอยู่นี่อยู่กับลูกอันนี้ลูกเปิดให้ไหมครับร้านนี้ลูกเปิดลูกเปิดพระแดงเขามาทําให้ลูก ตอนนี้เป็นของตัวเองหมดแมเ็บตังที่ดยะกเลยอหชีวิตทุกวันนี้เดือดร้อนไหมป้าแดงมีหนี้สินไหมไม่เป็นคนที่แบบว่าบริหารทางการเงินไม่ดีนะาแดงไม่เดือดร้อนเนาะเรื่องเนเ่ะไรไม่เดือดร้อนเพราะว่าอเยอะแล้วานี้มาเนะดีันนี้เป็นความคิดที่ดีมา ไม่มีนี่สิเป็นสิ่งที่ผสมสูขขงะนะป้าแดงเป็นขขคนเหมือนสุขภาพแข็งแรงอารมณ์ดีด้วยนะป้าเนี่ยป้าเหมือนเป็นคนอารมณ์ดีอ <c oughs> ารมณ์ร้ายตรงไหนอะ่ะออถ้าร้ายมาก็ร้ายต่อดีมาก็ดีต่ออ<ล>มดีมากต้องกินดูด้อ่าชิมครับ<ะ>ชาเขียวป้าแดงทำใทห้น้องดิว เผื่อได้ไปลงรายการไงเผื่อแบบคนตามมาซื้อกับปลาแดงไงใช่ร้านอยู่แถวไหนครับยกร้านนี้เหรอใช่ครับซอยพระรามเก้าเหรอปลาแดงอันนี้หลังรามใช่ไหมคช่แะนี่ได้ายมาซอยที่แยกทีเป็นแยกที่แปซอยรามคำแหงที่สิบสี่แยกแยกที่ะยี่สิบแปด ถ้าเข้ามาทางเข้ามาเรื่อยๆก่อนก็เข้าสังปากร้อยสี่สามแต่เข้ามาทางหลังร้านเข้ามาก่อนขึ้นสะพานด้วยร้านป้าจะอยู่ขวามือแล้วอร่อยอร่อยขนาดไหนอร่อยอร่อยมากๆครับมันมันแล้วก็มีความติดหวานนิดนึงได้บอกไว้หวานนะถ้าปกติแก้วขนาดนี้แก้วเป็นเจ็ดสิบแปดสิบได้ไหมแค่ทำไมป้าขายแคายี่สิบห้าบาททำไมป้าไม่ขายครับ 35อย่างเงี้ย40อย่างเงี้ยเราขายแต่บ้านๆ แก้วละยี่สิบห้าบาทหลับตาได้ไหมครับอ่าป้าหลับตาไม่ต้องหรองหลับตาได้ไหมหลับตาสองบิหลับตาสองบิได้ไหมโอเคใจไหน็จไรอ่าให้ป้าหมื่นให้เฉยๆให้เป็นกำลังใจว่าป้าประแดงขยันแล้วก็ เป็นคนที่สู้ชีวิตสิ่งที่ดิวให้เนี่ยเป็นกําลังใจต่อยอดให้ป้าเนี่ยบางทีป้าอาจจะลงคงลงของหรือเอาไปใช้ใจ่ายในชีวิตป้าเป็นคนหนึ่งที่แบบถูกใจดิวมากเลยป้าเป็นคนที่บอกว่าไม่มีหนี้สินจะมีหนี้สินทําไมเราแก่ตัวแล้วเราจะสร้างหนี้สินทําไมแต่เงินส่วนเนี้เป็นกําลังใจให้ป้าแดางเแบบยอะเยอะไหมเยอะแต่อยากให้ด้วยกําลังใจเยอะมากเยอะมาก แร่แล้ไปไม่มีอะไรอันนี้ไม่มีอะไรคืออย่างอย่างน้อยๆไม่รู้ดิผมเป็นคนไม่มีมาก่อนเนาะป้าแล้ววันนี้ผมขับรถมาจริงๆผมจะไปทํางานแล้วไปต่อง,งานแต่ด้วยความว่าผมเห็นรอยยิ้มป้าผมรู้สึกว่ากาแฟกาแฟอยู่ร้านแถวเนี้ยมันก็ไม่ใช่ร้านที่หรูร้านที่ดังเพราะปกติผมก็จะกินห,ห้างอะไรอย่างเงี้ยครับกินร้านดังกินร้านที่มีกาแฟ <laughs> แล้วแล้วอะไรเนี่ยมา ไม่เคยไม่เคยได้รับแบบนี้หรอกครับทำไงป้าแดงถึงจะรับทุกคนเหมือนหนึงเก็บไว้คิดซะบ้า,าแบบแบบนีน้อันน้ำอะไรครับ เอาไปซื Hi. Hi, ้อเอาไปซื้อกินไงไปซื้อกินแล้วก็เป็นกำลังใจเก็บไว้ครับเก็บไว้ให้จริงๆให้จริงๆให้ให้กำลังใจว่าอย่างน้อยๆแบบผมได้มาช่วยเหลือป้าแดงป้าแดงจะไปทำอะไรอะเยอะมากอะเยอะมากเก็บนานกว่าจะได้เนี่ยเยอะมากอะเนี่ยเก็บเป็นปียังไม่ได้เลยกว่าเรานิ่งกว่าได้ริงดีๆพอคล อะ,อะไรก็ก็ดีหมดดีตัดใจตัดใจใจอ่านั่นรัก <c oughs> มากเลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมดิวช่วยเหลือคนไม่ผิดเลยดิวบอกป้าแหละดิวดิวเห็นป้าแล้วดิวแบบแล้วนี่จะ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 จ,จ,จ,จะเจอที่ไหนอ่ะจะเจอท่าจะเจอจะเจออยู่เหรอคะป้ามีโทรศัพท์ไหมคะโทรศัพท์เล่นเล่นเออตัวเชื่อมติดต่อติดต่ี๋ยวหนูกดเดี๋ยวหมครับหรือจากติดต่อไหมรู้อ่า เก็บนานเลยป้าบอกหมื่นหนึ่งเนี่ยเก็บนานเลยใช้ได้นานไหมนานเก็บไว้ถือว่าแบบน้องดิวนะชื่อน้องดิวนะน้องดิวจำชื่อน้องดิวไว้อย่างน้อยๆหรอกเคยเคยได้สิ่งตเลย้ๆเลยอ่ะเออกำลังใจวันฝนตกกาลังใจวันฝนตกจะมีคนแบบนี้อยู่จริงๆใช่ไหมครับ สิ่งที่ป้าคิดอยู่อ่ะมีจริงหรอเนี่ยมีอยู่จริงครับกำลังใจที่ดีนะป้าต่อยอดอย่างน้อยๆวันนี้ดิวได้ทำดีกับป้าดิวไปทำงานมานะป้าเชื่อไหมว่าบางทีอ่ะวันที่ดิวสบายๆหรือวันที่ดิวสบายกายสบายตัวแล้วดิวรู้สึกว่าดิวอยากมาช่วยเหลือคนข้างนอกโดยที่คนไม่รู้จักเราเนี่แหละแต่เนอย่างน้อยๆเราเป็นคนที่ชวย เรามีความแบบเพื่อเพือ่อขวกแข็งกันจะให้สงคมี้น่าอยู่ตาแข็งแรกนะป้า,าแข็งแรกอมไม่ขยายนเด้อ <ะ S 2> อาทได้อ <c oughs> ได้ขอบคุณป้าแดงนะคะนะเอาน่ ได้หมดนะแเดีน้าหลังมาาต่อหนเดี๋ยวมาต่อไหนอยากดกำลังใจโอเคครับขอบคุณค่ะไม่ว่าโชคชะตาชีวิตทุกคนจะเจออะไรขอให้ทุกคนดูคลิปนี้แล้วมีกำลังใจต่อสู้ชีวิตกันทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนบนโลกใบนี้ขอบคุณครับ